นมัตถุ รัตนัตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้โดยชอบด้วยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมอันประเสริฐ อันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพาน ขอเจริญพรเราโยคีผู้ประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานทุกๆท่าน เอามือลงแล้วนั่งตามสบาย สำหรับการประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐาน ในช่วงเทศกาล วันวิสาขบูชา ระหว่างวันที่ 19 ถึงวันที่ 23 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ก็ดำเนินมาจนถึง โอกาสสุดท้าย ซึ่งถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ มีความ รวดเร็ว ไม่นานก็ครบ 5 วัน พระองค์ได้ตรัสไว้ว่า กาโลคสติภูตานิสัพพาเนวสหัสนา กาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ พร้อมทั้งตัวของมันเอง เวลามันไม่ได้หมุนไป เปล่าๆมันย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ให้ แก่เจ็บ และก็ตายไปโดยลำดับ ตัวของมันเองก็หมดไปด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ให้มีคุณค่า สำหรับชีวิตของเรา เราต้องน้อมนำหลัก ของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ฝากไว้มาเป็นมรดกธรรม คือที่พระองค์ก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ได้ให้ ข้อคิดกับพุทธบริษัท ว่า วยธรรมาสังขารา สังขารมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ ท่านทั้งหลายจง ทำประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด นี่ถือเป็นสรุป รวบยอดคำสอนของพระพุทธเจ้า ทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ เมื่อย่นย่อลงแล้วก็ลงในอัปปมาทธรรม คือความไม่ประมาทในการสร้างกุศลธรรมคือความดี การที่เรามีชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทก็คือการที่เรามีสติคอยกำกับ กายวาจาใจ ขณะยืนเดินนั่งนอน มีสติกำกับ สัมปชัญญะรู้สึกตัว เมื่อนั้นเราก็จะเป็นผู้ที่ ทำอะไรไม่ผิดพลาด ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ คนที่ประมาทเลินเล่อขาดสติ ก็จะเป็นคนที่มีความทุกข์ อาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตและทรัพย์สิน เป็นในทุกสิ่งทุกอย่างที่เราดำเนินชีวิตในปัจจุบัน เราต้องน้อมนำเอาพระพุทธพจน์ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ไม่ประมาทในวัยไม่ประมาทในชีวิตไม่ประมาทในความไม่มีโรค ถ้าเราดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท เราก็จะได้สร้างกุศลธรรมความดีมากขึ้น เช่นการยินดีในการบริจาค เสียสละ เป็นการเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แบ่งปัน การที่เราเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์ความสุขส่วนรวม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา เป็นสิ่งที่ดีงาม ไม่ประมาทในการประพฤติธรรมสม่ำเสมอ เมื่อมีโอกาสมีเวลาเราก็เมื่อเพิ่มเติมในการพัฒนาสติสมาธิของเราให้มากขึ้น ไม่ประมาทในการที่ ทำจิตใจของเราให้มีความรักความปรารถนาดีกับตัวเราเองและคนอื่นสัตว์อื่น ทั้งสามประการนี้ ไม่ประมาทในทานไม่ประมาทในการประพฤติธรรมสม่ำเสมอและ ไม่ประมาทในการ อบรมจิตของเราให้มีเมตตาความปรารถนาดี ต่อตัวเราและคนอื่นสัตว์อื่น ชีวิตของเราก็จะมีความสุข ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติธรรม เนื่องในวันวิสาขะนี้ ก็ขอมอบมรดกธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ก็คืออัปปมาทธรรม ความไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ก็คือการที่เรามีสติ อยู่กับปัจจุบันอารมณ์ ระลึก ก่อนที่เราจะทำจะพูดจะคิด ขณะที่เราทำเราพูดเราคิด ก็มีสัมปชัญญะในการรู้สึกตัวทั่วพร้อม และการดำเนินชีวิตของเราก็จะประสบความสำเร็จ มีความสุขทุกคืนวัน ดังนั้นการปฏิบัติธรรมเนื่องใน โอกาสวันสำคัญคือวันวิสาขบูชาในคราวครั้งนี้ ก็ถือว่าสำเร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดี ก็ขออนุโมทนาบุญกับโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน ที่ได้ตั้งใจในการ พัฒนาสติของเรา พัฒนาสมาธิของเราพัฒนาปัญญาในทางธรรมของเราให้เพิ่มมากขึ้น หรือว่าสติสมาธิปัญญานี้ ก็จะเป็นสิ่งเกื้อหนุนให้เราได้ มีสติ ที่ระลึกรู้อยู่ตลอดเวลา มีสมาธิเมื่อเรามีอารมณ์ใดมากระทบจิตใจเราจะมีความมั่นคงต่ออารมณ์ ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ และมีปัญญารู้เท่าทันสิ่งทั้งปวงตามความเป็นจริง สามารถที่จะทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับตนเองและสังคมได้ในโอกาสต่อไป ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงมาเป็นภารวะปัจจัยอำนวยอวยชัยให้ทุกท่าน จงนิราศปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายใดๆอย่าพึงบังเกิดมี จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ปรารถนาอิทธผลใดๆอันเป็นไปในทางที่ชอบและประกอบด้วยธรรม เอาความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกๆท่านเทอญ
กราบนมัสการพระอาจารย์ ครับผมขอกล่าว เป็นผู้กล่าวนำ ญาติธรรม ได้กราบขอขมาพระอาจารย์ครับ ขอโยมเปิดหนังสือหน้า70หน้า70นะครับ ลากรรมฐาน เดี๋ยวโยมกล่าวพร้อมๆกันนะ กล่าวพร้อมๆกันให้ชัดถ้อยชัดคำ ถือว่าเป็นพิธีการที่ จำเป็น และก็เป็นพิธีการที่จะบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เรามากราบขอขมาครูบาอาจารย์ เราอาจจะทำล่วงเกินอะไรต่างๆก็ขออโหสิกันไปนะครับ เอาว่าพร้อมๆกันนะ อิธานิมะยังพันเตเอากล่าวพร้อมกันเลย นะโมตัสสะ
อะหังโว ขมามิ ตุมเหหิปิเม ขมิตัพพัง
รับพร้อมกัน ครับต่อไปตัวแทน ของผู้เข้ารับการอบรมประเคนธูปเทียนแพ แก่พระอาจารย์ เป็นการขอขมาพระอาจารย์นะครับตั้งใจทำให้ดี โยมนั่งอยู่กับที่นั่นก่อนก็ได้ ต่อไปเป็นคำสมาธินธรรมสมาทานศีลห้าพร้อมๆกันนะครับ มะยังพันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะคะมะนังนิธิตัง ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย